พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายของนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสี พี่น้อง บัดนี้ ข้าพเจ้ายินดีที่ได้รับทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลาย ความทรมานของพระคริสตเจ้ายังขาดสิ่งใด ข้าพเจ้าก็เสริมให้สมบูรณ์ ด้วยการทรมานในกายของข้าพเจ้า เพื่อพระกายของพระองค์ คือพระศาสนาจักร ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระศาสนาจักรนี้ ตามภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้ เพื่อจะได้ประกาศพระวาจาของพระเจ้า แก่ท่านอย่างสมบูรณ์ นั่นคือธรรมล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ตลอดทุกยุคสมัย บัดนี้ธรรมล้ำลึกปรากฏชัดแจ้ง แก่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะแสดงให้เขาเหล่านั้นรู้ว่าธรรมล้ำลึกนี้ได้นำพระสิริรุ่งโรจน์ล้นเหลือมาให้คนต่างศาสนา นั่นคือการที่พระคริสตเจ้าทรงดำรงอยู่ในท่าน ทรงเป็นความหวังเพื่อให้ท่านได้รับความรุ่งเรือง เราประกาศถึงพระคริสตเจ้าพระองค์นี้ โดยเตือนและสอนทุกคนให้มีความรู้ทุกอย่าง เพื่อให้แต่ละคนดีพร้อม เดชะพระคริสตเจ้า ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าจึงตรากตรำทำงาน และต่อสู้ด้วยพลังที่มาจากพระองค์ พลังนี้กำลังมีอำนาจผลักดันให้ข้าพเจ้าทำงานอย่างเข้มแข็ง ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า ข้าพเจ้าต้องต่อสู้อย่างหนักเพียงใดเพื่อท่าน เพื่อชาวลาวดีเซีย และเพื่อทุกคนที่ไม่เคยเห็นหน้าข้าพเจ้าเลย เขาจะได้รับกำลังใจ มีความรักความสนิทสนมกันยิ่งขึ้น จะได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างซาบซึ้ง ในธรรมล้ำลึกของพระเจ้า ซึ่งหมายถึงพระคริสตเจ้า ในองค์พระคริสตเจ้า มีพระปรีชาญาณ และความรอบรู้ซ่อนอยู่เป็นขุมทรัพย์ล้ำค่า พระวรสารบุญลูกา วันสะบาโตอีกวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรม และทรงสั่งสอนที่นั่น มีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ บรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสี คอยจ้องดูว่า พระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบ ในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของเขา จึงตรัสกับชายมือลีบว่า ลุกขึ้น มายืนตรงกลางนี่สิ เขาก็ลุกขึ้นยืน พระเยซูเจ้าตรัสกับคนทั้งหลายว่า เราถามท่านว่าในวันสะบาโต ควรทำความดีหรือทำความชั่ว ควรช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเขาทุกคน และตรัสกับชายมือลีบว่า จงเหยียดมือออกซิ เขาก็ทำตาม และมือของเขาก็หายเป็นปกติ บรรดาธรรมาจารย์และชาวฟาริสี รู้สึกโกรธแค้นมาก จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซูเจ้า ข้อคิด พระเยซูเจ้าทรงทราบล่วงหน้าว่าการรักษาชายมือลีบจะก่อให้เกิดการต่อต้านพระองค์ตามมา แต่พระองค์เข้าพระทัยถึงความทุกข์ทรมานของเขา และยืนหยัดที่จะทำสิ่งที่ดี คือรักษาความพิการของเขา บางครั้งเราอาจเล็งเห็นได้ว่าการทำความดีอาจเสี่ยงต่อผลบางประการที่จะตามมา ให้เรามุ่งแสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้า และกระทำตาม ถ้ามีความทุกข์ทรมานใดเกิดขึ้น ก็ขอให้มีทัศนคติแบบเดียวกับนักบุญเปาโล ในบทอ่านที่หนึ่ง คือ ถือเป็นการเสริมความทรมานของพระคริสตเจ้า เรายังมุ่งหน้าปฏิบัติภารกิจที่พระองค์ทรงมอบให้ และประกาศถึงพระองค์ให้ผู้อื่นได้ทราบ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด